สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีวันนี้นะคะเราจะไปงานฉลองครบรอบ28ปีกิฟฟรีนที่โรงแรมสยามเคมบิสกี้ครับเคมบิสกี้แถวสยามเลยเนาะใช่วันนี้เราก็กำลังจะดูว่าเราจะหลงหรือเปล่าห่ดูนี่หรือเมืองพุทธนี่เราใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ อุ้ยนู้ดตึกกินนู้ดโอ้โหเป็นเกลือแต่สวนลำใหญ่ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อตัดเข้าสู่ถนนสีอยุธยาแล้วใช้สช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่เบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนสีอยุธยาพี่มาใครอ่ะสิริยหรอมากับสิริเดี๋ยวรู้นะครับว่าสิริจะพาหลงหรือพาถูกเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนพญาไทกูอยับสิริมากกว่าคุยกับเมียั้เอ๊ะถึงแล้วโรงแรมสยามเคมปินสกี แล้วจดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้ายาสยามเคมป์เบสกี้โฮเทลที่จอดรถโ <Modern S 2> มเดิร์นไทรไฟ,ไฟดินนิงวันนี้ต้องรองไหมครั มีขึ้นส่สวนตัวไปจังตัวพร้อมค่ะในที่สุดเราก็มาถึงตามที่สิริบอกได้ถึงที่ทโอ้โหก็ดีใจอะ่ะเกือบนึกว่าหลงนะฮะมารอบเดียวปกติเทกรุงเทียมนี่ต้องสองรอบ รบรรยากาศโรงแรมเ๋ยเราไปดูว่าเราทำอะไรกันต่อสวยภรรยาสวยถึงแล้ว่ไหครับงานไม่ฟั ที่บัติเข้างานของเรานะฮะ mọi người chuẩn <laughs> bị chuẩn <laughs> bị chuẩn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  bị โอ้โหเป็นไงผมรู้สึกรู้สึกก็รู้ลาะใช่ไหมะรู้ล่ะคือต้องขอบคุณบริษัทกิฟฟีนใช่ค่ะขอบคุณบริษัทกิฟฟีนที่ทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยนะคะได้ไปเที่ยวในสิ่งที่เราไม่เคยไปได้กินในสิ่งที่เราไม่เคยกินได้ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันสุดๆเลยครับมันเป็นบรรยากาศที่เราไม่เคยสัมผัสใช่ครับต้องบอกเลยว่าเพราะที่นี่เป็นโรงแรมที่เขาไว้รับแขกบ้านแขกเมืองดาราดังๆครับเดไทยโซนใช่ครับที่จะต้องเข้ามาใช่ครับที่เข้ามาเราก็นะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่แบบหรูหราอลังการขนาดนี้แบบสุดๆเลยสุดยอดจริงๆฮะดูรถลรอเมื่อกี้ก็คือได้คิเห็นคลิปกันไปนะ ที่นี้ครับการที่เราได้มาเนี่ยก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ไว้วางใจบริษัษทกิฟลีนนะครับทาให้บริษัษทกิฟลีนเติบโตมาได้28ปีปีนี้นะคะก็พบกับเราสองคนเหมือนเดิมเลยนะคะจะเริ่มต้นฤด,ดูกาลใหม่แล้วบางส่วนก็เริ่มต้นไปแล้วนะคะใช่ครับทำงานสไตล์เราก็ง่ายๆเเนาะครับใช่ไม่ตื้อแต่งง้อนะคะคไม่อ่อนข้อแต่อ่อนน้อมค่ะ